ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ การทำงานแบงก์จะเป็นเอ่อเป็นยุคที่เฟื่องฟูอยู่อย่างสบาย ใครก็อยากจะทำงานแบงก์นะคะ เมื่อจบมา แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย เกิดวิกฤตทางการเงินของทางโซนเอเชียทั้งหมด ซึ่งแบงก์เองก็มีผลกระทบ มีกองทุนฟื้นฟูเข้ามาถือหุ้นนะคะให้ก็เลยทำให้การที่เราจะเป็นพนักงานแบงก์อ่ะอยู่แบบสบายมันไม่ใช่แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ ซึ่งตัวเองพนักงานเองแต่ละคนก็ต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับ ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ประมาณปี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ได้เข้าไปร่วมทำงานแบงก์กับแบงก์สักแบงก์หนึ่งละกัน ที่นั่นก็จะเหมือนพนักงานแบงก์ทั่วไป ก็คือเข้าไปก็จะได้เงินเดือนขั้นต่ำนะครับ แล้วก็มีสวัสดิการทั่วไป
รายได้ณวันณวันนั้นเนี่ยในอาชีพประจำของเราที่เป็นพนักงานแบงค์เนี่ยไม่ได้เยอะมากแค่หมื่นกว่าบาท ซึ่งเราก็เพิ่งเริ่มต้นชีวิตการมีครอบครัวมีลูกมีบ้าน ซึ่งมันไม่ได้ พอกับค่าใช้จ่ายในปัจจุบันในขนาดนั้นนะคะ
ชีวิตในการทำงานแบงค์เนี่ยก็เหมือนเดิมเลย เข้าเช้ากว่าจะเลิกงานก็เย็น เรื่องรายได้ก็ อาจจะน้อยนิดนึง แล้วก็ไปรอสิ้นปีรับโบนัสเอา ช่วงที่ผมอยู่แรกๆเนี่ย ก็จะทำงานตามปกติ ก็จะขึ้นอยู่กับหัวหน้างานนะครับ ว่าเขาจะประเมินเรายังไง เงินเดือนจะขึ้นตามการประเมินของหัวหน้า
เราก็เริ่มมองเห็นว่าเราจะต้องหารายได้เสริม ซึ่งเราจะทำอะไรล่ะ ในเมื่อเรามาจากสายแบงค์ นักวางแผนทางการเงินก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ที่เราเลือกเข้ามา ซึ่งเราก็ได้ได้มีคนเข้ามาเล่าให้เราฟัง เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำในในช่วงเสาร์อาทิตย์ ซึ่งพอเราได้ได้ขายประกันในในกลุ่มเพื่อนฝูงเราเราเริ่มแรกเนี่ย รายได้เราเนี่ยมากกว่าที่เรานั่งทำงาน จาก การกินเงินเดือนทุกทุกเดือนด้วยซ้ำไป พอ Early Retire ของพนักงานเราก็เลยเข้าโครงการแล้วก็มาเข้าอาชีพนี้ถึงณปัจจุบัน
พอสลิปเงินเดือนออกมา เงินเดือนก็จะเหลือไม่มากแล้ว ทำให้เราเริ่มที่จะมองหาอาชีพเสริม แล้วหารายได้พิเศษ จนได้มารู้จักกับ ไทยประกันชีวิตทำให้เราได้เริ่มเข้ามาลองดูกับอาชีพนี้ ก็จะมีคนแนะนำนะครับทำให้เราได้เข้ามาสู่อาชีพนี้และเลยเริ่มเข้ามาเรียนรู้ว่าอาชีพนี้จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนแรกๆเราก็จะเหมือนวัยรุ่นทั่วไปที่เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าอาชีพนี้ไม่เหมาะกับเรา แต่พอเราได้รู้เนื้องานจริงๆ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคน แล้วก็เข้าใจถ่องแท้ว่าอาชีพนี้ทำให้เรามีรายได้ ที่จะสามารถนำเงิน ที่เราทำได้ไปช่วยเหลือครอบครัว สร้างฐานะเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมทำให้เราได้ตัดสินใจเข้ามาทำอาชีพนี้และอยู่มาเกือบจะสิบปีแล้วครับ
งานประกันชีวิตจึงเป็นงานที่ตอบโจทย์เราว่ามันเป็นงานที่ใกล้เคียงกับที่เราทำอยู่เป็นงานด้านเอกสารมีความคุ้มครองไม่ได้แตกต่างแล้วก็สร้างรายได้เราให้เป็นเม็ดเงินจากค่าความสามารถของเราเราขายมากทำมากเราก็ได้มากไม่ต้องรอการประเมินใดๆจากใคร ก็ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นจากเงินเงินเดือนประจำงานประกันเนี่ยเป็นงานตอบโจทย์หนึ่งในด้านของเวลาเราจะมีอิสระด้านเวลาไม่ว่าเออเราไม่จำเป็นที่ต้องไปตื่นเช้าเหมือนตอนที่เราทำงานประจำว่าเราต้องไปเอ่อตอกบัตรเราสามารถแพลนเวลาของเราให้ตัวของเราเองได้ ในแต่ละวันว่าวันนี้เราจะไปหาลูกค้าวันนี้เราจะสร้างรายได้ให้เราได้เท่าไหร่ณปัจจุบันเนี่ยเรามีรายได้ที่มากกว่าถ้าเรานั่งอยู่ในเป็นพนักงานแบงก์เราคงไม่มีรายได้เท่านี้เรามีเงินส่งบ้านส่งลูกเราเรียนมีเงินซื้อรถตอบโจทย์ได้ทั้งเรื่องของทั้งเวลาการเงินและก็อิสระทางด้านความคิดอะไรต่างๆ
สำหรับอาชีพนี้นะครับที่ทำให้ผมรู้สึกดีก็คือ หนึ่ง เราสามารถบริหารเวลาได้ ได้ไปท่องเที่ยว ได้ไปอยู่มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคอยที่จะ ถูกประเมินว่าเราทำงานดีไม่ดี อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราอยากได้รายได้เยอะ อยากมีเงินเยอะ เราก็ขยัน ไม่จำเป็นต้องมาตอกบัตร หรือไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่จนดึกจนดื่น เราสามารถบริหารเวลาได้เองเลยครับ
ก็จะบอกว่าณวันนี้ตัวเราเนี่ยพอใจ มีความสุขกับกับอาชีพนี้เรามีความสุขกับณตรงนี้ณวันนี้ทุกอย่าง เอ่อถ้าใครกำลังมองหาอาชีพหรือมองหารายได้อยู่อาชีพนี้ก็เป็นตัวที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ถ้าเรามุ่งมั่นพอในสิ่งที่เราจะลงมือทำ